สวัสดีค่ะ น้องจอยนะคะ จากช่องจอย NPP นะคะ วันนี้ก็มาเข้าป่ากับพี่น้ำไม่รู้ว่าพี่น้ำจะพามาทำอะไร ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจอยนะคะ น้องจอยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่ได้ชมกันนะคะ ค่ะรอชมตอนต่อไปได้เลยค่ะ ดึงไปนู่นนี่เลย ค่ะ ตอนนี้เราก็กางไฟชีตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอดูว่าพี่น้ำจะพาทำกิจกรรมอะไรต่อไปนะคะ ข้างล่างก่อนนะ เรียบเลยเลยปลาใช่เหรออ๋อ มีปูด้วยมันเป็นคีบเลยเอามันจะกัดไหมนี่นี่เหรอ
ใครกินนี่ก็เหมือนเรามาเล่นเลยเนาะ
ใช่ใช่ดีนะหนูว่านี่แหละไม่ชอบอะไรแบบนี้มั้งไม่ชอบ
แต่มันก็เป็นงานของเราเองอะ
ใช่
เราไม่ต้องไปเป็นจ้างใคร
ถูกต้องเราทำของเราอย่างนี้เนาะมา
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยพี่สนุก
ชอบไหม
ชอบ เอาจะได้มีร่องน้ำตอนนี้ก็กิจกรรมที่เราทำกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอเพื่อนๆมาชมกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ นี่ เรากั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ อ่างอาบน้ำของเราสองคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปก่อไฟทำกับข้าวกันต่อเลยนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้าง นี่เลยค่ะ กับข้าวของเรามีลูกชิ้น ปลาทอด แหนมทอด แล้วก็น้ำพริก อันนี้ก็จะ
แกงเปรี้ยว
อันนี้ก็
ใส่ปลากระป๋องนะคะทุกคน
ค่ะ อันนี้ก็แกง
จอยยังไม่เคยกินใช่ไหม
ยังไม่เคยกินค่ะ <laughs>
<laughs> อึ้งนิดนึง ต้องลองต้องลองเปรี้ยวแบบสะใจเลยอะโอเคมาเดี๋ยวเรามากินข้าวกัน
ค่ะ ค่ะ
มาพี่ตักข้าวให้ วันนี้จะกินข้าวกับมือเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกของหนูเลยนะเนี่ย
กินข้าวกับมืออุ้ยอร่อยนะกินข้าวในป่าพี่จะบอกให้
กินข้าว ในใบอันนี้
เสียดายเรากินข้าวมืดไปหน่อยไม่งั้นจะได้บรรยากาศกว่านี้
<laughs>
เป็นไง กินข้าวในป่า
อืม
สุดยอดไหม
อร่อยมากเลยพี่
ลมแรง
ค่ะ ตอนนี้เราสองคนก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อย แล้วก็นั่งคุยเล่นกันได้พักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดึก อากาศดีมากแล้วพี่น้ำ
ง่วงนอนมากเลยค่ะ ง่วงใช่ไหมเพราะว่าอากาศดีใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่าใช่ค่ะทุกคนเพราะว่าที่เนี่ยลมจะพัดมาตลอดเลยเนาะแล้วก็น้องจอยบอกว่า
ฟัง
ไม่ได้อันนี้นะคือหนาวเลยใช่ไหม
หนาวเลย
เออ
<laughs> ลมพัดดูลมมาอีกแล้ว
ดูดิเนี่ยนะทุกคนได้ยินเสียงลมไหมเอ่ย เห็นไหมโอ้ย นอนสบายนะทุกคนถ้าอากาศอย่างนี้คือนอนสบายเลยโอเคง่วงแล้วเราก็จัดที่นอนกันเลยดีกว่าเนาะ
ง่วงแล้ว ใช่พี่
ไป วันนี้เรานอนพื้นเนาะ
อากาศหนาวของหนูค่ะ
อ๋อพี่นี่พอดีเลยอากาศสำหรับพี่พอดีนะ
อืม หนูว่าหนู หนาว ครั้งแรกเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เราสองคนก็เมื่อคืนหลับสบายมากเลยใช่ไหมพี่น้ำ
หลับสบายนะคะใช่คืออากาศดีมากๆใช่
อ่า ใช่ เช้าขึ้นมาก็ เราตื่นขึ้นมามาล้างหน้าตรงอ่างที่เราทำไว้นะคะ ที่ ดูได้เลยนะคะ
นี่เลยทุกคน
ตรงนี้
ชมเลยค่ะ
ชมเลยค่ะ
นี่คือ อ่างกุชชี่ของเรานะคะแต่ว่าน้ำยังไม่เยอะนะถ้าน้ำเยอะกว่านี้คือจะน่าเล่นมากเลยทุกคน
ใช่ ใช
ปก่ติแล้วอยากให้น้ำถึงนี่เลยเนาะจอยเนาะไม่งั้นเราจะเล่นน้ำได้สบายเลย
ใช่พี่ ใช่ค่ะอ๋อวันนี้ก็คือ มีความสุขมากๆเลยค่ะพี่ๆก็คือได้มานอนในป่าคืนแรกเลยกับพี่น้ำโอ้โห
แล้วก็ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่เป็นครั้งแรกเลยพี่แล้วก็ประทับใจมากๆตรงนี้
นะคะ
ก็จะมีคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆนะเราก็จะเดินตามพี่น้ำไปหรือไม่บางทีน้องจอยก็อาจจะไปทำคลิปที่อื่นมั่งเข้าป่าอย่างงุ้นอย่างนี้
นะคะ
รอพี่ๆติดตามชมตอนต่อไปได้เลยนะคะว่าน้องจอยจะมีอะไรมาให้ดูกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะผีเสื้อนะคะ
อันนี้
ทุกคนดูดิ มาตอมเลยอะ <laughs> ทุกคน น่ารักมากดูสิคะ ไม่หลุดเลย ไม่บินออกไปไหน
สีสวยด้วยนะ สีเทา
ใช่ค่ะใช่ค่ะดูใกล้ๆซูมใกล้ๆก็ได้ดูดิ พี่ๆทุกคนดู น่ารักไหมคะ โอ้ย ดูสิ ค่ะ ตอนนี้ก็เราก็เตรียมตัวจะกลับกันแล้วนะคะ เราก็จะเก็บของกันแล้วนะคะ ตรงนี้นะ พี่ๆนี่พี่น้ำกำลังเก็บของด้านบนเลย พี่น้ำ bye bye กล้องหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บของก่อน ช่วยพี่น้ำเก็บของก่อนนะคะ
ฝากทางนี้ให้พี่ด้วย
ค่ะ ตอนนี้น้องจอยกับพี่น้ำก็จะกลับ บ้าน